เสียงบรรยายบทความตอน ผู้แรกถึงกระแส บนเส้นทางสายกลาง เมื่ออยู่กับความรู้สึกตัว จะเห็นร่างกายที่เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ร่างกายปวดเมื่อยเราก็เห็น จิตใจไหลไปจมกับความคิดเราก็เห็น เห็นสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นเอง เห็นความพอใจหรือไม่พอใจก็เกิดขึ้นเอง เห็นสุขหรือทุกข์ก็เกิดขึ้นเอง ในสติความรู้สึกตัวนี้ จะเห็นส่วนต่างๆเหล่านี้แยกจากเราออกไป อยู่อีกส่วนหนึ่ง กลายเป็นสิ่งที่ถูกเห็น โดยสิ่งที่ถูกเห็นนี้จะมีสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย และมีความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง โดยสภาวะที่ถูกเห็นนี้เกิดขึ้นตามเหตุอยู่ตลอดเวลา แต่เราจะระลึกรู้เป็นผู้เห็น ขณะที่เรามีสติความรู้สึกตัวได้เท่านั้น คุณสมบัติของสภาวะธรรมต่างๆนั้น เกิดขึ้นและดับลงสลับกัน เหมือนฟองอากาศที่ผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อเราเข้าไปเห็นในขณะนั้น เราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้มาจากการบงการโดยเรา และเมื่อดับลงก็เหนี่ยวรั้งไว้ไม่ได้ เป็นไปตามเหตุทั้งสิ้น จึงเห็นได้ว่า ไม่มีเจ้าของอารมณ์ความรู้สึก ไม่มีเจ้าของความจำได้หมายรู้ ไม่มีเจ้าของร่างกาย ไม่มีเจ้าของความคิด ไม่มีเจ้าของสุขหรือทุกข์ โดยมีจิต เป็นผู้มีธรรมชาติเสวยอารมณ์ เป็นผู้เข้าไปรับรู้สภาวะนั้นๆ โดยจิตเองเมื่อรับรู้อารมณ์แล้วในแต่ละครั้ง ก็ดับลงไปด้วยเช่นกัน ซึ่งจิตจะเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง เพื่อหยิบฉวยอารมณ์ใหม่อีกอย่างต่อเนื่อง ตามการกระทบสัมผัสใหม่ๆ โดยความเข้าใจของเรานั้น รู้สึกว่าจิตคือตัวของเรามาตลอด แต่จิตเองก็แสดงให้เห็นตลอดมาว่า ไม่ได้ให้อำนาจในการควบคุมใดๆกับเราเลย ยังแสดงตัวอีกว่าเป็นอิสระจากเราอีกด้วย เราสามารถพิสูจน์กันเองได้ในเรื่องนี้ โดยเราลองบังคับจิตใจกันดู ด้วยวิธีที่ว่า ให้ลองรู้สึกโกรธหรือมีอารมณ์สุขในตอนนี้ เราทำตามใจเราได้หรือไม่ คำตอบคือทำไม่ได้ จิตจึงไม่ใช่เรา ตามที่เข้าใจอีกต่อไป เราจึงสรุปได้โดยรวมว่า สภาวะทั้งหมดเกิดตามแต่เหตุที่ส่งผลให้เกิด มีเหตุมันจึงเกิดขึ้น และดับลงเมื่อหมดเหตุ ซึ่งเราเห็นได้ชัดว่า มันเกิดขึ้นเองแท้ๆตามแรงกระทบ ไม่ใช่เพราะเราบงการหรือบังคับ แม้แต่การดับลงเองของมัน เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วจึงได้ปัญญาว่า หากเราต้องยึดโยงกับสิ่งไม่เที่ยงแท้เช่นนี้ ก่อความไม่สมหวังดังใจได้ในทุกขณะ เราจะพบกับความสุขหรือความทุกข์กันหนอ เราจะพบกับความทุกข์ใช่หรือไม่ แต่เราไม่ต้องจำนนต่อความจริงนี้เสมอไป เพราะดังที่กล่าวมาข้างต้นแล้วว่า เราสามารถแยกตัวเราเป็นอิสระจากสภาวะธรรมนี้ได้ ทุกครั้งเมื่อเรามีสติรู้สึกตัว เพราะเมื่อเราดำรงสติรู้สึกตัวแล้ว เราจะเป็นผู้เห็น ไม่ใช่ผู้เข้าไปเป็น จนเราเห็นตามความจริงได้ว่า ไม่มีส่วนใดๆเลย ที่เราบังคับเองได้ดังใจ ของที่บังคับโดยเราไม่ได้นั้น เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ตัวเรา ไม่มีเราเป็นเจ้าของ ไม่มีกรรมสิทธิ์ที่แท้จริง มีแต่ของที่เกิดด้วยเหตุ แล้วก็ดับลงเอง เสื่อมลงเอง ยับยั้งไม่ได้ ขอตอกย้ำหลายๆครั้ง ถึงสภาวะที่เป็นอิสระจากเรา ถึงความเกิดและดับเอง บังคับไม่ได้ดังใจเรา ให้ภาพในใจเราชัดเจนขึ้น ตามนี้ เราจึงมีมันได้อย่างเข้าใจ อยู่ดูแลมันอย่างเข้าใจ ไม่พยายามควบคุมมันให้เราเป็นทุกข์ เพียงเห็นมันตามสภาพความเป็นจริงเท่านั้น จึงอยู่อย่างเป็นมิตร และไม่ทำร้ายกันและกัน เพราะเมื่อเราเห็นได้ถูกแล้ว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เกิดสัมมาทิฏฐิขึ้น ถึงความเป็นจริงของกายและจิต เราจะถูกบงการด้วยกิเลส อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ได้ยากขึ้น และวันใดที่เราได้เห็นว่า กายและจิตใจไม่ใช่เราอย่างแท้จริงโดยสิ้นเชิง โดยการดำเนินอยู่บนเส้นทางสายกลาง โดยเห็นจริงว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุและดับลงตามเหตุเอง เมื่อหมดเหตุนั้น วันนั้น แสงสว่างแห่งปัญญาขั้นแรกจะบังเกิดขึ้น จะกำเนิดผู้แรกถึงกระแส มั่นคงสู่เส้นทางแห่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กด subscribe เพื่อร่วมแบ่งปันความสุขไปกับอาโปนะครับ ขอบคุณครับ